สภาพความแห้งแล้งกันดาร ดูเหมือนเป็นสิ่งที่ชาวบ้านหลายร้อยครัวเรือน ในตำบลดงมอนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ต่างต้องเผชิญอยู่ทุกปีซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ก็แต่ก่อนนี่ทำนา แต่ไม่มีข้าว พอถึงปลายฝน ฝนทิ้งช่วงข้าวก็ตาย
แต่แล้วแสงแห่งความหวังก็ได้ถ่อทอดสู่พวกเขา เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในปี 2542 ทรงรับทราบความทุกข์ร้อนที่เกิดขึ้น จึงมีพระราชดำริให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยไร่ พร้อมจัดทำระบบชลประทานเพื่อส่งน้ำให้แก่ราษฎรในพื้นที่ ใช้อุปโภคบริโภคและทำเกษตรกรรมได้อย่างพอเพียง เช่นเดียวกับที่กูแบซีรา หมู่บ้านเล็กๆในอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี ซึ่งในอดีตชาวบ้านต้องประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำในหน้าแล้ง และน้ำท่วมในฤดูน้ำหลาก ในปี 2544 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้พระราชทานความช่วยเหลือ โดยมีพระราชดำริให้หน่วยงานต่างๆเร่งจัดระบบชลประทานในพื้นที่ ตลอดจนพัฒนาระบบสาธารณูปโภคต่างๆรวมถึงการนำความรู้ในการพัฒนาเกษตรกรรมและอาชีพเสริม มาแนะนำแก่ชาวบ้าน ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กล่าวได้ว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรผู้ยากไร้ในชนบท เป็นพระราชภารกิจสำคัญ ที่พระองค์ทรงมุ่งมั่นปฏิบัติเพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการนำพาความร่มเย็นผาสุขไปสู่ราษฎรทั่วแผ่นดินให้มากที่สุด งานพัฒนาแหล่งน้ำเป็นพระราชกรณียกิจ ที่ได้พระราชทานความช่วยเหลืออย่างจริงจัง จนเกิดเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในหลายพื้นที่ ดังเช่นพระราชดำริในการปรับปรุงฝายไอบาลอ และการก่อสร้างระบบชลประทานเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำ ให้แก่ราษฎร4หมู่บ้าน ในตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส โครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบชลประทานจากฝายบรางแง เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับพื้นที่เกษตรกรรมกว่า 1,000 ไร่ ในอำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ตลอดจนโครงการพัฒนาหนองน้ำธรรมชาติที่ตื้นเขินหลายแห่ง ในพื้นที่ภาคอีสาน ให้พลิกฟื้นกลับมาเป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ สำหรับอุปโภคบริโภค และทำเกษตรกรรมเลี้ยงชีวิต ยิ่งกว่านั้น พระองค์ยังได้มีพระราชดำริให้ชาวบ้านร่วมกันบริหารจัดการน้ำของชุมชน และดูแลรักษาแหล่งน้ำเพื่อให้การใช้น้ำเกิดประโยชน์สูงสุด และนำไปสู่การพัฒนาแหล่งน้ำอย่างยั่งยืน นี่คือโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ นับเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทรงส่งเสริมให้ราษฎรในหลายพื้นที่ ได้มีโอกาสเรียนรู้เทคโนโลยีทางการเกษตร จากนักวิชาการแต่ละสาขา เพื่อนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ ในการพัฒนากิจกรรมการเกษตรของตน หากเปรียบพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นดั่งสายน้ำหลักหล่อเลี้ยงชีวิตไทย การทรงงานตามรอยพระยุคลบาท ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงบำเพ็ญอย่างต่อเนื่องมานั้น ก็จะเป็นประดุจสายธารสาขา ที่ร่วมหล่อเลี้ยงแผ่นดินไทย ให้ร่มเย็นสืบไป